น้ำมันพรายเทียนคู่ดำแดงปู่อ้วนหมอเวียงของเก่านะครับ ทำพิธีแบบโบราณนะครับ ด้วยเทียนสองสีนะครับ เทียนคู่ดำแดงของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ มีผ้า ผ้าห่อศพผูกนะครับ ของเก่านะครับ ของปู่อ้วนหมอเวียง สี่สิบกว่าปีขึ้นนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ พิธีโบราณนะครับเพื่อนๆ น้ำเขียวน้ำดำเลยนะครับ เข้มข้นเต็มขวดนะครับเพื่อนๆนะครับ อัดแน่นไปด้วยน้ำนะครับ อัดด้วยไปด้วยน้ำมันพรายนะครับนะครับ เทียนคู่ดำแดงปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมครับของเก่าของดีของแรงมีดวงจิตนะครับเพื่อนๆ ให้ได้ดูกันนะครับ ใครสนใจก็มนสมุทรสาคร ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สาม นะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับผมครับ เทียนคู่ดำแดงนะครับ